To take my hand away from me, yeah. I let you, 'cause I'm so addicted to this feeling. Head rush, heat pumping in my veins. No need to stop when it's all a game. This is what you get when the devil's on your brain. When the devil's on your brain. The devil's on your brain. Devil's on your brain.
สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย ford และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น ford สุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดารุ่น XLT นะครับสำหรับรุ่นนี้พิเศษเลยก็จะเป็นรุ่นที่มีบวกระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับราคาคันนี้จะอยู่ที่ 964,000 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าด้วยคันนี้เนี่ยมีออปชันหรือมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับรุ่น XLT ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 964,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ธรรมดาถึง 6 สปีด ด้านหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเส้นคาดคู่สีโครเมียมนะครับ พร้อมรังผึ้งขนาดใหญ่สีดำ ให้ความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับดวงไฟคู่หน้าที่จะมีขนาดใหญ่ ตัวไฟก็จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ และหลอดที่ให้ก็จะเป็นหลอด LED ด้วย มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ที่สำคัญคันนี้มีบวกอุปกรณ์ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วย และที่บริเวณกันชนจะมีตัวเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้านะครับ ให้ถึง 4 จุด ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานพร้อมเส้นคาดโครเมียมด้วยความหรูหราด้วย ด้านข้างนะครับได้คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับ สีดำด้านเป็นแบบแนบนะครับ รับกับตัวล้อแม็กที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ขนาด 17 นิ้วลาย 6 ก้าน สีจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สเปคยางที่ให้ก็จะเป็น 255 70 R17 นะครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกนะครับ คู่หน้าพร้อมครีบระบายความร้อน มีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และยังมีระบบป้องกันการลื่นไถล ESP มาให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีระบบปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วย ที่แก้ม ตัวรถนะครับ มีตัวระบายอากาศจากด้านข้างให้นะครับ มีเส้นคาดโครเมียมมาพร้อมระบุคำว่าเทอร์โบ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับระบบ กุญแจ รีโมทแบบ Smart Entry ที่เรามีกุญแจอยู่ข้างรถเราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับ และกดบริเวณ Touch Pad เพื่อเป็นการล็อกประตู เพื่อเพิ่มความ ปลอดภัยและเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีที่เผื่อคุณสุภาพสตรีเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ไม่ต้องเสียเวลารื้อค้นกุญแจจากกระเป๋าขึ้นมานะครับ บันไดข้างมีมาจากโรงงานพร้อมนะครับ ตัวบันไดออกแบบมีร่องระบายน้ำให้นะครับ ป้องกันการลื่นและ ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ตัวบันไดจะมีขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานได้เต็มเหยียบได้เต็มฝ่าเท้า สำหรับท้ายกระบะนะครับ มาพร้อมกับขอบท้ายกระบะสีดำ รองรับการติดตั้งตัว roll bar เพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถยึดกับตัวถังตัวรถตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ทางโรงงานได้ออกแบบจุดยึดน็อตต่างๆ มาให้พร้อมนะครับ ท้ายกระบะมีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ได้ความสะดวกสบายในการยกของขึ้นหรือยกของลงจากท้ายรถได้เลยนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับตัวโลโก้ที่มีซ่อนกล้องช่วยถอยจอดอยู่ที่ฝาท้ายด้วย ตัวภาพจะเป็นภาพสีไปปรากฏที่จอกลางนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมนะครับ กันชนท้ายมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ เตือนกันชนด้านท้ายเป็นเซ็นเซอร์เสียงนอกเหนือจากตัวภาพจากกล้องที่เป็นภาพสีแล้วเนี่ย ก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ หรือการถอยหลังมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งตัวบันไดออกแบบเป็น2 step ให้นะครับ สีเดียวกับตัวรถ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ ได้เบาะผ้าจากโรงงานนะครับ ตัวเบาะเป็นแบบทรงสปอร์ตโอบกระชับนะครับ ที่คอนโซลมีการตกแต่งสีเทาให้กับคุณลูกค้าที่บริเวณคอนโซลกลางจากฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวา และมีการตกแต่งตัวช่องแอร์นะครับ เป็นสีดำ piano black พร้อมเส้นคาดโครเมียมด้วย สำหรับรุ่นนี้ได้กุญแจแบบ push start แล้วนะครับ มีไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟออโต้และใบปัดน้ำฝนก็เป็นใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับออโต้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ตัวที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นหุ้มหนังพร้อมการตกแต่งสีดำ piano black ที่บริเวณปลายด้านล่างของตัวพวงมาลัยได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังมีระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วคงที่ ในกรณีที่เราขับทางตรงไกลๆยาวๆนะครับ ก็สามารถรักษาความเร็วคงที่ได้นะครับ โดย ทำงานโดยที่คุณลูกค้าสามารถดันตำแหน่งบวกและลบเพื่อเป็นการเพิ่มหรือลดความเร็วได้นะครับ มีกุญ มีระบบรักษาเลนนะครับ ป้องกันการออกนอกเลนนะครับ lane keeping เผื่อกรณีที่ลูกค้า เปิดเปลี่ยนเลนนะครับ โดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับพวงมาลัยจะดึงกลับและสั่นเตือนให้ด้วยนะครับ limit control นะครับ ไว้สำหรับล็อกความเร็วนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าสมมุติล็อกไว้ที่ 100 เราเหยียบคันเร่งยังไง มิดคันเร่งยังไงก็วิ่งได้แค่ 100 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถปรับระดับความเร็วของ การตั้งค่าได้ที่ตำแหน่งบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวามือก็จะเป็น คำสั่งสำหรับปรับตั้งตัวจอเรือนไมล์ นะครับ ตัวจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นจอสีนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นเมนูภาษาไทย และจอกลางก็จะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ ทัชสกรีนได้นะครับ สัมผัสที่หน้าจอได้เลย แล้วก็ด้านล่างจะเป็น Air Auto นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา ไม่ถนัดกดปุ่มก็สามารถกดที่หน้าจอได้เลยนะครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็น Wireless Charge นะครับ สามารถ ต่อชาร์จไฟ จากในรถนะครับ ผ่านมือถือโดยที่ไม่ต้องใช้สายได้โดยการวางที่ตำแหน่งตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ และยังมี USB และ USB-C สำหรับเชื่อมต่อปกติได้ด้วย อาจจะเป็นชาร์จไฟหรือว่าเชื่อมต่อไฟเพลงต่างๆได้นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดนะครับ และยังมีตัวระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ESP มาให้ด้วยนะครับ เกียร์ที่ให้สำหรับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี Airbag ถึง 4 ลูกนะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับกรณีที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงนะครับ ระบบจะโทรไปที่ 1669 ให้โดยอัตโนมัติในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ และตัวกุญแจรีโมทเนี่ยก็จะมีระบบ immobilizer ก็คือฝังชิปในดอกกุญแจ ถ้าไม่ใช่ดอกคู่ของมันเนี่ยก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ด้านบนของตัวกระจกมองหลัง นะครับ ก็จะมีจุด ต่อ USB นะครับสำหรับเชื่อมต่อ กล้องบันทึกการเดินทางหน้า โดยที่เราสามารถเสียบสายที่ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินสายมาถึงด้านล่าง ที่แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบ soft case นะครับ เป็นแบบนิ่มทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ มี สวิตช์เปิดปิดประตูที่ถูกซ่อนไว้นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีการตกแต่งสีเทาให้นะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นสีดำ มี central lock พร้อมนะครับ สำหรับที่นั่งตอน 2 ของรุ่น 4 ประตู XLT ที่เพิ่มระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว ช่องปรับแอร์นะครับ พร้อมจุดชาร์จไฟด้านล่างให้นะครับ ปกติ XLT จะยังไม่มีช่องปรับแอร์ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็เพิ่มเติมมาเป็นพิเศษเลย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูง XLT คันนี้นะครับเกียร์ธรรมดาพร้อมระบบความปลอดภัยพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วย สำหรับ ท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดแนะนำมาจองแล้วออกรถกับผมได้เลยนะครับผมมีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแคมเปญพิเศษสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทหรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นานถึง 5 ปีได้เลยนะครับ ยังไงคุณลูกค้ารีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
'Cause I'm so addicted to this feeling. Head rush, heat pumping in my veins. No need to stop when it's all a game. This is what you get when the devil's on your brain. When the devil's on your brain. The devil's on your brain. Devil's on your brain.